รักทางไกลที่มัน เป็นอะไรที่เซนซิทีฟ เพราะครับหนึ่งไม่มีเซ็กสองเซ็กที่จะทำได้คืออะไรครับ sex phone ซึ่ง sex phone ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่รู้ไม่กล้าทำอาจารย์หนูจะทำดีหรือเปล่าครูได้รับคำปรึกษาเยอะมาก จะทำดีหรือเปล่าเขาขอดูไอ้นั่นน่ะนะเขาขอดูไอ้นี่อ่ะเขา มันมีจริงๆครับเรื่องนี้มีจริง นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราส่วนใหญ่ครูก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเรามาคิดว่าเอ้ยมันเป็นแค่พฤติกรรมของฝั่งตะวันตกหรือเปล่า ไม่ครับ sex phone นี่มันมีการขยายอาณาบริเวณมาถึงเมืองไทยครับ เพราะครับมันอยู่ไกลกัน ไม่รู้จะทำไงเกี่ยวกับเรื่องเซ็ก แต่เราก็ยังอยากให้เขาจดจ่ออยู่กับเราไม่อยากให้เขาหันเหไปที่อื่น นะครับ ถ้าเกิดใครอยากที่จะได้คอร์สแบบนี้ครับเรามีข้อมูลเพียบเลยครับที่ คุณต้องเข้าใจ เกี่ยวเพราะว่าเวลาทางไกลนี้เรื่องเซ็กมันมีปัญหา โควิดรอบที่หนักที่สุดเนี่ยครับคุณรู้ไหม คนมีปัญหาเรื่องนี้เยอะมากครับล็อกดาวน์ครับ ปัญหาของการล็อกดาวน์ไปหากันไม่ได้ครับ สุดท้ายเลิกกันเป็นแถวเป็นระนาวเลยครับเพราะอะไรครับ ปัญหาเพราะเรื่องเซ็ก ไกลกัน ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไง sex phone จะทำดีหรือไม่ทำดีเดี๋ยวเขาแคปหน้าจอทำยังไงไอ้ฉันอายตายเลยแต่เขาเอาไปลงที่นู่นที่นี่ แต่มันมีทางแก้ที่ดีกว่านั้นครับ คือการที่คุณทำให้เขาเสพติดเราทำให้เขา โหยหาเรามากขึ้นครับ ทำให้เขาเห็นความสำคัญมากขึ้นครับ ทำให้เขาจดจ่อกับเรามากขึ้นครับแม้ว่าไม่ได้มีเซ็กกับเราแต่ยังไงก็ตามแต่ยังอยากจดจ่ออยู่กับคนคนนี้ครับ นะครับ แค่แม่ เดี๋ยวมีโอกาสครับเดี๋ยวครูอยากลองดูข้อมูลตรงนี้ให้ครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราจะใช้สั่งรักกับปลุกเซ็กในการแก้ครับ นะครับถ้าเกิดว่าปัจจุบันนี้นะครับถ้าคุณอยากได้ข้อมูลตรงนี้คือความไกลเนี่ยครับ เรื่องเซ็กมันมาอันดับหนึ่งสองความห่าง ไม่รู้ว่าตอนนี้คิ้วของเขายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่าจากเมื่อก่อนอยู่ตรงนี้ตอนนี้เขาไปสักสงสัยจะขึ้นอยู่มาขึ้นมาตรงนี้เหมือนเปาบุญกินแล้วมั้งก็ไม่รู้ครับหรือว่าจะขึ้นอยู่ตรงนี้เหมือนกับจันเจ้าก็ไม่รู้ครับหรือตอนนี้กำลังจะตกแล้วหรือหน้าเหมือนใครแล้วตอนนี้ไม่รู้ครับ ดูอย่างเดียวคือ Facebook ครับอ้าวแล้วมันก็เป็นคนไม่ค่อยโพสต์ด้วยสิแล้วเราจะรู้ได้ยังไงในไลน์มันก็ไม่ค่อยโพสต์ส่งแต่สวัสดีวันจันทร์ คุณเห็นปัญหาตรงนี้ไหม นะหนึ่งเรื่องเซ็กสองคือความไกล สามคือความตื่นเต้นมันไม่เหมือนสมัยก่อนตอนที่อยู่ด้วยกัน นะครับมันไม่ feel มันไม่ได้ครับเพราะมันไม่ได้อยู่ด้วยกันเราก็ไม่รู้ครับและสี่มันเกิดความระแวง แอบคุยกับใครหรือเปล่าอยู่ที่ทำงานเดียวกันมีใครใกล้ชิดหรือเปล่านะมีใครใกล้ชิดหรือเปล่าหรือยังไงเอ๊ะยังไงหายไปตอนนั้นตอนนี้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องมาทะเลาะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งก็มากขึ้นอีกครับทำให้ปัญหามันบานปลายไปอีกครับ นะครับ เพราะงั้นเนี่ยเรื่องรักทางไกลเนี่ยครับเดี๋ยวมีโอกาสครับนะที่เราอาจจะมีออกมาช่วยตรงนี้นะครับใช่ไหม